สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้เป็นการคุยกันหลังดูจบนะสำหรับภาพยนตร์นะครับที่สร้างมาจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ Thirteen Lives สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะครับ ขุนน้ำนางนอนนะ เรื่องราวมันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ จริงๆมันเหมือนเพิ่งเกิดไม่นานมานี้เองเนาะ ความรู้สึกมันยังสดใหม่มากนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในมุมคนไทยแบบพวกเราเราเนี่ย เราดูอยู่ติดจอทีวีใช่ไหม เวลามีการประกาศข่าวนะครับ ดูช่องตอนนั้นสามห้าเจ็ดเก้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีข่าวตลอดเวลาเลย ฝรั่งไม่รู้เรื่องพวกนี้นะครับ ฝรั่งเขาไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ระดับอีเวนต์แบบระดับประเทศขนาดนี้ที่ทุกคนต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันเป็นวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ก็จะมีตัวดำเนินเรื่องหลักเนี่ยก็จะเป็นคุณวิกโก้นะครับ วิกโก้มอร์เทนเซนนะ ที่แสดงเป็นริกสแตนตันนะครับ ซึ่ง วิกโก้นี่หลายคนก็คุ้นเขาแล้วนะ เขาเป็น เอรากอนใช่ไหม จำชื่อไม่ได้แล้วนะ <laughs> Lord of the Ring นะครับ เขาแบบว่าโอ้โห โด่งดังมากๆนะครับ อารากอน แล้วก็ มีคอลินฟาเรลนะครับ มาแสดงเป็นคุณจอห์นวอร์เทนนะ ซึ่งคอลินฟาเรลก็ โอ้เขาเป็นนักแสดงระดับ ขึ้นหิ้งนะครับ ก่อนหน้านี้เรื่องล่าสุดที่ได้ดูเขาน่าจะเป็นตอนที่เขาแสดงเป็นแต่เพนกวินนะครับ เป็นวายร้ายใน The Batman นะ ภาคล่าสุด ก็ก็จะมีตัวหลักเป็นสองคนนี้นะครับ เป็นนักดำน้ำนะ คนอังกฤษนะครับ ก็คอลินฟาเรลก็ แบบ British จัดเลยนะ สำเนียงนะครับ แล้วก็เราก็จะมี ตัวนักแสดงอีกที่เป็นเด็กๆนะครับ กับโค้ชเอกนะ ซึ่งเป็นนักแสดงทั้งหมดนะครับ ก็ได้ได้เจมส์ธีรดลนะครับ มาแสดงเป็นโค้ชเอกนะ แล้วก็มีคุณคุณเวียนะครับ มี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 คุณตุ้ยด้วยนะครับ แสดงเป็นที่เป็นทหารสักคนหนึ่ง แล้วก็คุณเวียเขาแสดงเป็นจ่าแซมนะครับ คือแค่เห็นหน้าคุณเวียมาตอนซีนที่แบบ ทักว่าแบบว่า อ้าว จ่าแซม คือแบบอ้อ คือรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แบบทำใจเลยครับ เรารู้ว่ามันจะต้องเป็นซีนที่ อาจจะต้องเสียน้ำตานะ แล้วก็น่าจะดาวมากๆนะครับซีนนั้น ก็ เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นตามที่เรารู้เรื่องเลยครับ แต่ว่ามันก็จะมี ผมว่าเขาทำดีนะ เขาทำมีความเป็นไทยทุกอย่างแบบ ค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก น่าจะเป็นเพราะว่าทั้ง ผู้สร้างผู้กำกับเขาน่าจะใช้แบบคนไทยอ่ะประกบเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าอันนี้สมจริง อันนี้ไม่สมจริง อันนี้ต้องแบบนี้ อันนี้ต้องแบบนี้ แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินเรื่องเร็วมากครับ แบบฉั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 บ โอเค เด็กซ้อมบอลเสร็จ เด็กจะไปฉลองวันเกิด เด็กไปเดินเล่นไปเที่ยวในถ้ำปั๊บ ติดปุ๊บ พ่อแม่มาปั๊บ แจ้งทางการปั๊บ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  คือซีนแบบสิบถึงสิบห้านาทีแรกมันเร็วแบบชุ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 บ แล้วผมรู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่ลง detail เลยเหรอ ทีเนี้ยผมก็เลยเดาว่า อ๋อ ถ้ามันไม่ลง detail แสดงว่าเขาอ่ะจะไปเน้นตรงหลังๆ เพราะว่าหนังมันความยาว สองชั่วโมงยี่สิบเจ็ด นาทีใช่ไหมครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแรกนี่มันเกิดขึ้นเร็วมาก หลังจากนั้นก็คือเรื่องราวก็จะเป็นในถ้ำล้วนๆแล้วว่าจะหาเด็กเจอยังไง เด็กเจอแล้วแล้วทำยังไงต่อจะเอาเด็กมาได้นะครับ เรื่องราวที่เราไม่รู้ก็คือ ถ้าคนไม่เคยดู documentary มาก่อนนะครับ จริงๆมันมีสารคดีด้วยที่ดูได้ทาง Disney Plus นะที่ผมเคยบอกไปนะครับ ชื่อ The Rescue นะ เราไม่รู้มาก่อนว่าเขาต้อง sedate เด็กนะครับ เขาต้องทำให้เด็กเนี่ยสลบไปนะครับ เหมือนวางยายานอนหลับอะ แล้วก็เอาเด็กออกมา คือเด็กอะคือแพ็กเกจนะครับ เด็กคือเหมือนพัสดุชิ้นหนึ่งอะที่เขาต้องเอาออกมาให้ได้นะ ซึ่งแม่งก็กดดัน แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ unethical นะครับ ตัวหมออะที่เป็นนักดำน้ำนะครับ แฮร์รี่เนี่ยที่เป็นคนออสซี่นะครับ เขาก็บอกว่ามันไม่เคยมีใครทำมาก่อน แล้วมันมีความเสี่ยงเยอะมากนะ สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกครับที่เขาต้องทำแบบนี้ออกมา ผมไม่ไม่รีวิวเรื่องของเนื้อเรื่องเยอะแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าคนดูสารคดีอยู่แล้ว หรือว่าติดตามข่าวก็รู้อยู่แล้ว พูดถึงเรื่องของหนังเรื่องนี้ดีกว่า เขาเน้นเรื่องของอารมณ์พอสมควรนะครับ แล้วก็ฉากดำน้ำที่โคตรหวาดเสียวโคตรลุ้นเลยนะ ลุ้นแบบเหมือนกับเราดูการดำน้ำจริงๆอ่ะ เหมือนมันไม่ใช่หนังอ่ะ เหมือนมันคือ footage จริงๆนะครับ เสียงเสียงเวลาเราหายใจเอาเอ่อเอาอากาศออกมา แล้วแบบเสียงมันแหวกน้ำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เสียงถังออกซิเจนก้องแก้งก้องแก้งชนอยู่ในผนังถ้ำอย่างเงี้ย ก็แบบ โอ้ย มันสมจริงกันไหมว่า กลัว กลัวดูแล้วก็กลัว เป็นคนกลัวที่แคบอยู่แล้ว แล้วกลัวใต้น้ำอีก คือแบบสองอย่างรวมกันนะครับ ทั้งที่แคบ ทั้งใต้น้ำและความมืด สามอย่างรวมกัน แบบ what มัน มัน มันลุ้นมากจริงๆนะครับ แล้วก็นักแสดงแสดงมาดีมาก คือ
With oxygen running low, the entire nation is anxiously waiting for what will happen next.
ริกกับจอห์นเนี่ย บุคลิกเขา จริงๆเนี่ย ก็อย่างนี้แหละครับ จะเป็น introvert หน่อยๆ คือถ้าคนมันไม่ introvert มันไม่ มันไม่เป็น hobby เป็นอย่างนี้หรอกครับ ที่แบบว่าหลีกหนีจากผู้คนน่ะ คือเขาไม่ไปเตะบอล ไม่ไปเจอคนน่ะ เขาไปดำน้ำอยู่ในถ้ำอ่ะ คิดดูแล้วกันนะครับ ก็น่าจะแสดงถึงความ introvert ของเขาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็อืมมันดีนะ ผมบอกงี้ก่อน คือ คือเรื่องนี้ดีครับ แล้วก็คะแนนเนี่ย สมกับที่ ที่เราชอบเนี่ย เออ นะครับ ไอ เอ็ม ดี บี ได้ถึง เจ็ดจุดแปด คะแนนนะ ตอนนี้เราก็สามารถดูได้ทาง Prime Video นะครับ แล้ว Prime Video ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น มีอะไร มีจัดแคมเปญที่ไทยนะ ที่ผมเห็นอยู่ โฆษณาเยอะ เพราะนั้นก็ใครสมัคร Prime Video เนี่ย นอกจากดู The Boys แล้วก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับ Thirteen Lives